สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEUS channel เราอยู่กันในเกม Eversoul นะครับ คลิปนี้ผมจะมาเจาะลึก Dora น้องหมีนะครับ สายหมัดของเผ่ามนุษย์ ตัว damage ที่รุนแรงมากๆ ตัวหนึ่งในเกมณปัจจุบันเลยนะครับ ลักษณะของตัวละครตัวนี้จะเป็นการโจมตีระยะใกล้เข้าไปเอาหมัดดุ้นๆเนี่ยต่อยนะครับ ซึ่งเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากๆ ตัวเขาเนี่ยจะเป็นการลดเลือดตัวเองนะครับ เอาเลือดตัวเองมาเป็น buff พิเศษทำให้ติด cri ได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ยิ่งเลือดเขาลดมากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งต่อยได้แรงขึ้นเท่านั้นนะครับ แถมยังต่อยทะลุ defense ต่อยและทำให้ศัตรูฟื้นเลือดได้น้อยลงด้วยนะครับ เป็นตัว damage ที่น่ากลัวมากๆนะ เดี๋ยวเราไปดูการโจมตีของน้อง Dora น้องหมีตัวนี้กันครับ น้องหมีนะครับจะเริ่มจาก buff skill สองก่อน เดี๋ยวเราไปดูเรื่อง skill กันก่อนนะครับ skill ที่ สอง ของเขาจะเป็นการ buff เพิ่ม critical นะครับ เพิ่ม critical damage ก็คือ damage แรงขึ้นนะ คือ skill ที่สองเนี่ยเขาจะลดเลือดตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าในนี้ในนี้เป็นโหมดเป็นโหมดฝึกซ้อม มันจะไม่ลดเลือด เลือดจะไม่ลดนะครับ แต่จริงๆแล้วเลือดมันจะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ skill สองนะครับ ลดเลือดแล้วก็มาทำให้โจมตีติด cri ได้แรงขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตัวนี้ค่า critical พื้นฐานก็เยอะอยู่แล้วด้วย cri แรงอยู่แล้วแล้วเพิ่มอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นตัวที่ cri แรงมากๆนะ แล้วก็ที่เลเวลสามนะครับผมจะบวก Attack เพิ่มไม่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวดูครับเนี่ยครับ เห็นไหมเลเวลสามนะครับ skill ที่ สอง จะเป็น buff cri เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะค่อนข้างแรงมากแล้วก็ลดเลือดตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทำไมต้องลดเลือดตัวเองเพราะตัวนี้ยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่นะครับ จะยิ่งโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ skill โจมตี หนึ่ง ของมันนะจะโจมตี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack แต่ถ้าหากว่าเลือดมันน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะได้ damage เสริมอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ แรงมากๆนะครับ แล้วก็ที่เลเวลสามนะครับ skill เลเวลสามถ้าเลือดของเขาน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะจะได้ damage เสริมเข้าไปอีกเป็นอีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมๆแล้วถ้าหากว่า Dora มีเลือดน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้ skill โจมตีหนึ่งเนี่ยที่เลเวลสามจะได้ damage รวมทั้งหมด สี่ สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมี buff critical damage อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว buff attack อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และอย่าลืมว่าเผ่ามนุษย์เนี่ยมันมีเมมฟิสโตฟีที่ทำให้ศัตรูมีโอกาสติด cri มากขึ้นด้วยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ damage มันคือ over มากๆ แค่ skill ต่อยต่อยปกติของมันก็ damage over แล้วนะครับ แล้วก็ตัว passive ของมันจะเป็นการต่อยแบบไม่สนใจ defense ของศัตรู เออ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คือต่อยทะลุ defense ด้วยนะ ถ้าหากว่าเลือดเหลือต่ำกว่า ห้าสิบ จะทะลุ defense เออ จะเพิ่ม defense ให้ตัวเอง แปดสิบ ครับผม นะ ก็คือถ้าเลือดพอ คือมันเลือดมันต่ำกว่า ห้าสิบ อยู่แล้ว เพราะว่าพอเริ่มต้นมา skill skill ที่สองของมันจะลดเลือดตัวเองอะนะครับนะ มันจะเพิ่ม defense ตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวมันเองถึกมาก ด้วยความที่เป็นเผ่ามนุษย์อยู่แคทเธอรีนใส่เกราะหนาๆนะ ตัวมันเองถึงเลือดมันจะน้อย มันก็ยังถึกอยู่ดีครับ ถ้ามันอยู่ในช่วงเวลาของการมีเกราะนะ แถมยังเพิ่ม cri rate อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าไปแล้ว cri rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปบวกกับอัตราโดน cri เพิ่มเติมของเมมฟิสอีกนะครับผม ก็คือโอกาสติด cri บ่อยมาก มันเป็นตัวละครที่ cri บ่อย cri แรงนะ เรียกได้ว่าต่อย สองสาม หมัดหลับแน่นอนนะครับ ถ้าจับคู่กับเมมฟิสหลับแน่นอน ศัตรูหลับแน่นอนนะ ติด cri บ่อยแล้วก็ยังลดความสามารถในการฟื้นเลือดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตัวนี้เล็งตัวไหนตัวนั้นจะฟื้นเลือดไม่ค่อยได้ เราไปดูกันครับ เนี่ยมันจะเน้นต่อยอย่างเดียวเนี่ยต่อยธรรมดานะครับ ต่อยธรรมดาประมาณ สี่หมื่น นะครับ ต่อยธรรมดาประมาณ สี่หมื่น ใช้ skill บ้งเข้าไปแสนหนึ่งนะครับ ใช้ skill บ้งเข้าไปแสนหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าแสนหนึ่งนี่คือเลือดมันเต็มนะ ถ้าเลือดมันน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะได้ damage เสริมอีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกอีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะแรงกว่านี้ประมาณ สาม เท่าครับ ยังไม่นับ cri นะ มันจะต่อยปกติแรงประมาณ สามแสน ครับ มันจะต่อย มันจะต่อยใช้ skill ต่อยประมาณ สามแสน ถ้าติด cri เข้าไปก็ หกแสน ขึ้นนะ หกเจ็ดแสน ด้วยความที่มันลด defense ด้วยนะครับ เนี่ยนะ ห้าแสน เมื่อกี้เห็น ห้าแสน ไหมครับ ห้าแสน ติด cri ห้าแสน นะฮะ นี่คือเลือดเต็มนะ เลือดยังไม่ลดนะ ถ้าเลือดลดนี่ได้ damage เสริมเข้าไปอีกครับ ในส่วนของ skill กดใช้ของมันนะครับ จะเป็นการต่อยนะครับ จะเป็นการต่อยศัตรูตัวเดียวนี่แหละนะครับ แรงๆนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูมึนงงนะครับ แต่ศัตรูจะมึนงงต่อเมื่อเลือดมันลดต่ำกว่า ห้าสิบ เท่านั้นนะครับ แต่เลือดมันลดต่ำกว่า ห้าสิบ อยู่แล้วตัวเนี้ยนะครับ เออ จะเป็นการต่อยแรงๆทำให้ศัตรูมึนงงนะครับ แล้วก็ skill ulti ของมันนะ จะเป็นการเหมือนกันครับผม เพียงแต่ว่าเป็นวงกว้างนิดนึงนะครับ สองจุดห้า เมตรรอบตัว ถ้าหากว่าเลือดของ Dora เหลือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวดูครับ ที่ skill ulti นะครับ เห็นไหม สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเลือดนะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่า เนี่ยถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้บวกอีก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ stun ศัตรูสองวินะครับอันนี้ที่เลเวลหนึ่งนะ เออ แล้วถ้าที่เลเวลสามดูครับที่เลเวลสามนะฮะ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ถ้าเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ damage เสริมอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage เสริมกันสามทบ นะบอกเลยว่าแรงมากๆไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แรง over อะนะครับแรง over นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรอย่างที่บอกนะครับก็คือลดเลือดตัวเองนะครับแล้วก็ต่อยแรงนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ulti หรือว่า skill โจมตีที่กดใช้ก็แล้วแต่นะครับจะต่อยแรง artifact ของมันจะเป็นการเพิ่มความต้านทานกายภาพนะครับ กายภาพกับเวทมนต์นะครับ artifact ของมันไม่เห็นนะครับไม่เห็น artifact ของตัวนี้จะคือจะทำให้ตัวมันถึกขึ้นนั่นเองนะเพราะตัวตัวนี้ต้องการความถึกครับเพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยมันจะลดเลือดเองเยอะพอเลือดมันยิ่งเหลือน้อยเราต้องพยายามทำให้เลือดมันเหลือน้อยๆมันจะตีแรง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย defense มันต้องเยอะไม่งั้นมันจะตายง่าย สรุปเลยนะครับน้อง Dora น้องหมีเป็นตัว damage ที่น่าจะแรงแรงแรงอันดับต้นๆของเกมในตอนนี้แน่นอนอะนะครับเป็น damage เดี่ยวนะครับยิ่งถ้าจับคู่กับเมนฟิสเพื่อเพิ่มโอกาสในการติดคีซึ่งตัวมันเองค่า critical ก็ก็สูงอยู่แล้วติดบ่อยอยู่แล้วด้วยนะแล้วก็คีแรงด้วย นะครับ ไปจับคู่กับเมนฟิสเพื่อทำให้ติดคีได้บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ไปจับคู่กับแคทเธอรีนเพื่อเพื่อเพิ่มเกราะนะครับ ให้มันไม่ตายง่ายๆนะมันจะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในเผ่ามนุษย์นะข้อเสียอย่างที่บอกว่าถ้าหากว่ามันถึกไม่พอนะด้วยความที่เลือดมันเหลือน้อยอยู่แล้วอ่ะด้วยความที่เลือดมันน้อยถ้าหากว่า defense มันไม่หนาเกราะหายมันมีโอกาสที่จะโดนศัตรูตีตายได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เลือดน้อยนะเลือดน้อยเกราะน้อยเกราะพื้นฐานมันน้อยแต่ว่าตัว skill มันยังบวก defense เพิ่มให้นะครับ เออเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าใช้ถูกสถานการณ์นะครับไม่ตายจะกลายเป็นโคตร damage อีกหนึ่งตัวนะครับมันมันมีเผ่ามนุษย์จะมีให้เลือก damage หลักให้เลือกใช้สองตัว Dora นี่คือเข้าไปตีเดี่ยวๆเข้าไปตีแบบตรงๆนะครับลินซี่นี่คือจะ warp เข้าไปตีตัวที่ Attack เยอะที่สุด นะสองตัวนี้จริงๆคล้ายๆกันนะลักษณะการใช้งานอยู่ที่การยืนตำแหน่งแล้วก็การยืนตำแหน่งหลักๆนะครับจะจะมีประสิทธิภาพมากไหนอยู่ที่ตำแหน่งอยู่ที่ศัตรูนะครับว่าไปเจอกับทีมรูปแบบไหนแต่สองตัวเนี้ยโคตร damage ทั้งสองตัวครับบอกเลย